สวัสดีครับ อ่ะ ก็วันนี้พบกับอาบีมทีวีนะครับ พบกับเฮียบีมนะครับ โอ้โห ทุกคนนะ ใครที่เป็นไรเดอร์ใหม่ๆนะ โห โคตรจัญไรเลยนะทุกคน ยอดแม่งตกชิบหาย เหี้ย ตกเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะ คือแม่งยอดตก กูไม่รู้ว่าจะทำไงนะ แม่งยอดตกชิบหาย โคตรบรรลัยเลย โคตรจัญไรเลย ไม่รู้ส้นตีนอะไรนะ คือแม่งยอดตก ยอดแม่งไม่ถึง 500 เนี่ยไปดูมานะ แม่งไม่ถึง 500 ได้ไง มึงเล่นไปซะ มึงหักค่าคอมไปแม่ง เล่นเหี้ยอะไรไม่รู้อะนะ เล่นจะเป็นเหี้ยแล้วอะนะทุกคน กูไม่รู้ว่าจะทำไงเนาะ แม่งเล่นโคตรเหี้ยเลยอะ แม่งหักโคตรแรงอะ พอดี 500 เนี่ย โอ้ย ไอ้นั่นอะ มันตัดเงินไปตั้ง 300 แม่ง 350 แม่งโคตรจัญไรอะ แม่งเล่นหักค่าคอมโคตรเหี้ยเลยอะนะทุกคน ไอ้ระบบไลน์แมนเนี่ย บางคนบอกว่าโคตรเหี้ยมากนะ มึงเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้โคตรจัญไรอะนะทุกคน เงินแม่งไม่เหลือสัตว์ ไม่รู้โคตรจัญไรมากเลยไอ้พวกไลน์แมนนะ ไม่เหมือนพวกแกร็บนะครับ บางคนก็สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมมันหักเยอะจังเลยวะ ไอ้เหี้ย แม่งหักเยอะของกูจนหมด โอ้ย เหี้ย แม่งไม่มีเงินใช้กินข้าว โอ้โห โคตรจัญไรเลยนะทุกคน จัญมากเลยนะทุกคน โคตรจัญไรอะนะ คือเงินมันก็ต้องใช้ในชีวิต แล้วแม่งมาหักเป็นระบบ AI แม่งก็หักอัตโนมัติ เหี้ยอะไรไม่รู้นะ คือแม่งเล่นจัญไรอะ ไอ้พวกไลน์แมนพวกเนี้ยนะ ไรเดอร์ไลน์แมนนะ พอดีลูกค้าสั่งอาหารแม่งมันหักไปตั้ง 1% หรือ 7% แม่งหักทำเหี้ยอะไรไม่รู้ ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็มาเตือนข้อมูลไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ว่าไลน์แมนเนี่ยโหโคตรจัญไรนะ แม่งหักไปตลอด ไอ้เหี้ย เงินกูไม่เหลือ ไอ้สัตว์ เงินกูไม่เหลือทำเหี้ยอะไรเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ กูก็จะเอาเงินไปกินข้าว แม่งเงินไม่เหลือ ไอ้สัตว์ หักเงินแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้ หักคน หักจนนี่เหี้ยเลย โคตรจัญไรเลยนะ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ช่องเฮียบีม ช่องอาบีมทีวีด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไปเตือนด้วยนะ ว่าไอ้พวกนั้นมันหักโคตรจัญไรเลย ไอ้พวกไลน์แมนอะ อย่าลืมไปเตือนด้วยนะครับ มันหักเล่นจนจัญไรนะ โคตรบรรลัย โอ้โห โคตรปัญญาเลยอะ ปัญญาโคตรชนแม่งเหี้ยจริงๆเลย แม่งเล่นหักจนกูไม่มีเหลือเงินนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับบางคนที่ไม่เหลือเงินกินข้าว มันหักเล่นจนอันจัญไรอะ AI แม่งเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้ โอเค ไปละนะครับ ไปแล้วครับ